วันนี้ไปทำอะไรเอ่ยจะไปฉีดวัคซีน2 เดือน ดูกล้องหน่อย เฮ้ย นี่ มุดหน้าหนีเลย
มาพ่อลูกมา
โอ้ นะครับวันนี้พา เมต้านะครับมาฉีดวัคซีน อายุ2 เดือนวัคซีนอะไรนะคอตีบ
ไอคนมาได้
ไอกรนบาดทะยัก ครับตอนนี้ก็นอนหลับนะครับ ขี่มาได้ประมาณ30 นาที40 นาที โอเค ตอนนี้ก็ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงนะครับเรียบร้อย ครับตอนนี้หนัก5 โล 5 โลขีดหนึ่ง 5 โลขีดหนึ่ง นี่ผิวปากโชว์ หลังจากฉีดเสร็จแล้วร้องไห้นิดหน่อย เนาะ ร้องไห้
ก็ซื้อน้ำมันมะกอกมาทา
อ๋อก็เจ็บเนาะปกติโอ้
อืม
พ่อก็ถามแปลกปกติ
อืม
โอเคนะครับตอนนี้
ดูดนิ้วอยู่
เมต้าก็ฉีดวัคซีนแล้วครับดูดนิ้วแล้วชงนมเดี๋ยวจะชงนมแล้วก็จะกลับได้แล้วครับตอนนี้ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับสำหรับเมต้าอายุ2 เดือนแล้วนะครับมาฉีดวัคซีนร้องไห้นิดนึงวันนี้ โอเคนะครับลาท่านผู้ชมด้วยคลิปการดูดนิ้วของเมต้านะครับ
แต่ตัวเอง
นี่
อืม เก่งมากลองแค่นี้